เด้อปลาดุงเด้อมันนี้เด้อมาหาลานน้อยก่อนพี่น้องเลยเฮ้ยตื่นนอนมาแต่เก่ามามีแต่นอนไม่ขืนนาาีาา่ขึ้นมาหาพี่น้อนะไม่นี้ขึ้นมาหาบุล่งหาป้าก็ขึ้นมาหานอนแบบเนาะยังชิลงอยู่บ่้ยยังชิลงเจ้าก,กันน่านลานุ่มว่ะคือว่าแม่เพิ่นกะให้ป้ามาเอาถาดด้เดี๋ดยวนาะก,ก่อนอื่นกะ สบายดีเดอ้อพี่น้องเดอ้อเนาะสุูสุทเพื่นพี่น้องเลยสบายดีกันเดอ้อป้าลุงเดอ้อจ้ะวันนี้คอยก็มาเอาลานน้อยคอยแดงเหมือนตาม,มองๆอ,อยู่พี่น้องเลยเห็นกันว่าทางแม่เพิ่นบอกว่าให้ขึ้นมาเอาถาะว่ะบุมีครูเบิง้งพ่อบไหมจ้ะอ่าเพิ่นคือว่าพ่อเพิ่นเมื่อบ้านอีกแล้วอ่ะอ้า,อาวอ่ะเทียเท่ยวไปเที่ยวมาโผล่เพิ่นก็นเล เมื่อบ้านเมื่อเห็ดเวียกน้ำพอน้ำแม่เพิ่นเลยเนาะทางพอทางเคยละเขาก็ได้หลังจากบริเกียวเข่าเพิ่นกับเมื่อบ้านน้องเลยเมื่อหาเห็ดเวียกเ็ดงานน้ำพอแม่เพิ่นเนาะเพื่อขึ้นหลังข้าพน่นเนาะก็เลยไอ้ป้ามาอยู่น้ำหลานถ้าเพราะว่าเพิ่นแม่เพิ่นที่ซักเครื่องทางแม่ไอ้กเต๋อเพิ่นก็ไปตลาดน้องเลยเนาะท่านได้มากน้องเลยก็เลยบ่มีผู้อยู่น้ำหลานคอยอ่ะเด้

ไม่แปลงพันคือได้ล่ะอันที่แปลงพันกะหายเตอร์หายเตอร์นึงหายเตอร์นึงหายตานึงไปไปเศร้าแท้มันไปซื้อยังมากินชอบชอบชื่อกระปุ้นว้ายชอบมากชอบทางแมย์คุนว่าเอาโทรศัพท์ไปชมว่ะไปถามแม่ไปจะไปชื่อกระปุ้นมะนาอีซื้อมาเพื่อป้าอีู่บ่ กินน้ำกันเดอยวอย่ามาไลไก่ได้ดุไก่เขาเพื่อนเ่าหละเออเลยมาทางแม่คนพิกเลยไอาอนได้ดุอันแนมอัานูเนี่ยไอพันนันป้าว่านี่ก่อนเนียมาทางแม่่นนี่ไงเฮเยเ้สบายดีเด้อเฮ้ยสบายดีมาแต่เอาโทรศัพท์ไปชมไปชมโทรศัพท์โทรศัพท์ไปกันเยบุญละ

นอนได้หลานปก่หานก็นอนก็นอนนะแม่นอนแน่นอนได้ให้ป้ากินกปุ้นะป้าไม่เชื่อยางนะแม่เจ้าก็นมได้กินยเยจะมาุดยิบะป้าโดนเรือบ่ยังนอนเนเดียวรักเสนปาจัดการไหมป้าป้ายสารเราเดี๋ยวบ่ก็จะโดนแน่อีกพวกนี้ก็โดนแต่มาแรงไงแดดนี่ถ้าใจเดี๋ยวบ่ยามเสนเดียวยังนะเมือนาเนียนีาไปนอนน่ะเอาไปนอน มาแต่นอนเห็นแข่งมปบวเบวชบาแตนอนเนี si ้เตาลยไดีเด้อเอยเอยนอนแต่บอเอ้าเน่ยอยาก่าก็แล้วนอนเลยด้ไปงไม่บ่นอนนมืนยังไ่ชักไม่อยก็ะด้ผ่าเดี๋ยวยังไม่ตากบผ้านอนเฉย้าให้นอนเอ้าจเบ่งอะเบ่งนให้นอน่ะ ให้เจอว่าน้าดําคุณแม่น้าดําแท้คัแม่เจอบอกนะลน้าดําคุณแม่แท้ว่ะน่าดําคุณแม่แท้ว่ะยืดหัวใจกินเตจีอย่างต่างเนี่ยมั้งอ่ะค่ะน้ำจิ้แน่นุ่มมันอ่ะจาเอาก่อนเนี่่องช่องชิมียังแกกรบปุ่นเหมบอนนอย่เต้นอะ กินได้นึงกระปุ่นกัเนาะยันว่าลูกจิดท่องยังท่องไหมินายกันเนาะนอนนั่งเอยแฉ่งเยอเดี๋ยวแฉ่งเยอนอนกันเลเหมือนตาเบึงบ่บ่งเาป่าบอกว่านอนแล้ววะเนาะนอนกันเนาะนะดูยงนอน นอนนอนอนบ่อยตาไปตลาดกันฮะนี่องเนะอ้ได้ขอจีมากึ่ยไ้ตาอะพูด่าว่าชื่อกระปุ่นมากคนน่ะชื่อกระปุ่นมาป้าบอกถามว่าชื่อมาเพื่อป้าอยู่ว่ากินน้ำกันทันแน้คนน่ะขอดีภาษาอ่ไขีนมขีเซนมมาเจอได้น่ะ อาหาเหนนเลเนี่ยแะมีน้ามเพื่อนป้ามได้มีอยู่นมนมเจาะแล้วนะแม่้องเชื่อมาเมื่อวานนี่นีอยากก่อนไหนีน้ำมีน้ำกระตุกคนน้ำกระตุกคนอุ้มเมีกินเนาะไอ้ตากอม่ซชื่อเนาะกินมาวะชื่อเนาะไม่ได้ันหมูหมูได้ห่างกินได้หมูมูันน้นหนหมูหมูป้งนะกินได้ได้วานนี่ตีว่าีนกินโมูเราว่ากินอี กินเรื่อยๆคอยกินซิมไปทีละหน่อยเนาะย่านลูกช่องยังท่องไหนพ่อกินเดอกัปุนกินงกินได้นาะเนาะน้ำโราณตีตนายัช่ะไ hmm. oh. ่เออขอ้มุกโรดยเป็นได้ไปชมเธอชมแพงบ่อล้านไปค่ะเจ้ขัชมกับยังสงล้านไปยังไงข้าวัวาให้ดดกเอาป๊กๆนัองไว้ชองล้านหาชองล้านกคุณแดสิบพันอ้าเจขัชมก็คือแพงแท้ตาให้กูชื่อไหม คันซ you? ื kind of mm ้อไหม่ยี่สิได้ไพโอต๋าไอ้สองก็ซื้อกันฮอดสองล้านหาสองล้านหกผัวนี่เด็กแท้คันซื้อไม่นี่ยันหลายสิบล้านได้ไตาเนาะสร้างมาได้ใช่จอตี้อาใช่ได้ใช่แต่มันเป็นของแท้มันนั่นได่อเปลงปลงเศเปลเศษฮะแตมาได้ได้จักมือมือนั่นล่ะะมันเนี่ยวปลงอีกได้ได้บ่เดือนหนึ่งอันนี้มันหน้าจอมันมืดเลยแบบนี้ นี่พันใบซางนาะจอของมันของแท้มันเผนมาหายใจเมนเมลแล้วเนาะไม่ใช่น่ะจอของอันไม่ไม่ใช่น่ะจอพันเราว่าตะกี้น้ำเมลของแท้มันเมลหน้าจอมันผลนะคือแพงแท้แต่ตอนนั้นก็ะเพาะนติตอนนั้นกระเพาะเนอันเมลโอ้หลายเถื่อชงเลยได้หน่เนาะของแท้มันยาหลายเถื่อได้นี่ยาได้เออมันเพงแต่กับยาได้น้อยตาเนาะเแพดได้สนะทานทานเงินเดือนพอจอยเจ้าออกคุณเด้อจังกระแพงเนี่ยไมันแพง แม่นั <ti> ่งมาชะนี <laughs> <necessary> other other mm ่ก hmm. ็น so ั่งได้เอามานั่งในไปเอาเงินด้วยนางแม่เจ้าบ่มีแต่ถ้าพอจ้อยเจ้าเงินเดือนออกได้โทรหาพอจอยเด้อพอจอยมาก็จังสิออกมาก็จังสิใช้ทางไหนก่อนเนาะเป็นหนีอ้อมางอยู่อย่าแลน้อยตาเนาะถ้าวิทนนเนาะเฮาบ่มีคั่นเฮามีเฮาก็บ่ยืมแล้วเนาะยืมิได้จังนั้นก็ี้เนาะยืมนําคนเฮาเองว่ายืมนําแม่ย่าเพิ่นนเนาะยืมเงินไปยืมงปยืมย่า พอจอยเพิ่นกะนไม่ไปไกล้วเลยวะไกลอยู่เงิ่นได้ถ้าเกิดไปหาแล้วนายกัวตีพอแด้เนาะเอาเงินยืมเงินไหนวะไปไกลแล้วเลยไปไกลไหมลูกไปหาเพิ่อนนายกูเนาะเพราะว่าอันนั้นจะเห็นอาเพราะยื้อตลาดมื่อกี้คบไม่ได้เกี่ยวข้าวพ่นนะถามเราอยู่ไม่ได้เกี่ยวข้ายาไม่ได้ไปดีได้ปะถ้าเรามาจังไปเราไปพร้อมเราไหนเรามาบ่ หน่อย้วก็มาเดหากนอยาหากินกระปุ้นก่อนไปไปมากินกระปุ้นกินบ่กระปุ้นบ่หรอกรปุ้นจกโดนจงโลกเลยามไม่คุณรักลายแนองปี่มยีปปาิชื่อน้มันราเมื่อนพาเจ้าไปขอดูเมื่อนั้นสามก้อนชิมหาใช่นมแล้ว เองนะแต่ล่านี่ก็กจะกำล้นี่แต่ว่าก้หานอาท่านเพราะว่าเอยู่โแค่นน้นเท่านั้นที่เราซื้อต่เลยชาพันนี่้ะชาพันถึงก็ซื้อปดชาพันอ่ะชาพันก็ซื้อเยอะชาพันึม่เดี๋ยวป้าใส่ให้พ่อป่าตาพ่อป้ใส่ยังไงให้ด้

เตออยู่เพื่อนผมอปา่เจปาดมากไมป้า้าได้กินข่าาได้กินข่่ไปตลาดกันไนาปลงนาไห้ปวดบ้านเนาะแต่ป่งโทรศัพท์เบิรดเหตั้งร้านสองร้านเน แม่จะว่ายะแส้ hmm. yeah, mm ื hmm. mm ่อกินในกลัวน้นะาข่าวนี่หมาดนมากเลยบ่อดนีมาเนีบ่เปิดเลย้าไปหน้าบ้าพักเราก็ม่แต่พักอันนี้กะลำอใช้หน้าบ่อนเออ๋ยวกินข้าวมามนเยกิข่าวเ้อมากมเกินขวไปไกลกันหน้าตาเนาะข่าวข้าวได้เยได้าวได้ข้าวไม่ได้พ้อไว้อีน่

แ่บแสบตาคุณตาชื่อมานี่ตาคั้งยังปาแสบได้หรอให้ชื่อให้ชื่อุนะไม่บ่ะแ่เ่นป่ะบมาจ้ะเนาะคือจะเป็นแพ้สามเรแม่นบอเนาะจิ้งกน้ิ่ เน่าก wow sí ินเผากันยกนีะไี้บอกีบน้าบอก่แชาว่ตากับปุ้นนั่นกินเช้น้ำช้อเอาหน่อยเึงน่ถ้าอีลนน่ามันจะเาเห็ดเชยังเผ็ปูเสปลาอย่างี้ยติมปีได้นะกินชฟน้ำช้อนค่ะ

มาหาน้องอีกแล้วนงเลยเนาะนอนนอนนอนแล้วแม่ขึ้นมาคิดหน้อยนอนใครนอนอยู่แม่แล้เอานอนเด้นอนแด้นอนหนาเมื่อเอ้าเมื่อตาได้นอนหนาเมื่ออยู่คือไอ้ไอ้เตอร์เล้วบอกว่าไอ้เตอร์แล้ว่าหน่าดำคือแม่แท้หรอวะ้องเูพ่อเราเนาะพ่อเราหน่าดำว่าไอ้ยังแล้วว่าน่าว่ากูเลยยังบุพเพเราว่าแม่แล้วว่ายังว่าลูกกูอีก ว่าว่าว่าลูกนหนยังใครเนี้ยยังว่าลูกแล้วอีกว่าว <Yeah, ่าว่าแม่อะไรยังแบบว่าพอทนได้ชนะความหมายแล้วยังว่าว่าลูกแล้วตื่มว่า้ะรับก็ให้ได้ว่านอนได้พี่น้องเไยเนาะตุ่มผ่าให้น้องแน่อยเปิดหน่อยตื่นนะขมุ่งมากกว่าไปไปดูกันยุ่งสิดคมเนาะบิ๊กชิงบิ๊กชิงบิ๊กชิงบ่าว่าให้นะ À, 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 mong mắt của nó nèo lạc kìa nhao mặt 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 nhao ไปทางไหนบ่มนี่ไปทางไหนเฮือนซานหองหนุ่มนะะถ่ายเกี่ยวเขาอะงมนว่าไปเมื่อวานนี่เมื่อบ้านน้ำเคยละเอาพี่น้องเลยเนาะไม่ไบ้านพี่น้อเป็นที่ใดคือมาจนมาคำเมื่อมวนแห้งบ่จะเอาผ้าไปทางไหนเอาเมื่อเหดเวีกสิวาผ้าละไระเด็ดเวียบีกวาจ่ะ หมดแล้วตอนมาครับอ๋อตอนมาจะพาไปทางไหนออกทางไหนวะว่าเมื่อวานนี่เมื่อน้ำคืบละเพิ่นมื่อนี้เราเมื่อป้าเพิ่นบ่สมาตื่นสวยมันยังบ่ตื่นเมื่อป้าอสิเมื่อป้าเด่ะโย่เราผผาเมื่อเนาะเห็ดเวียงน้ำโพนเมะเนะเพิ่นตื่นสวยฮนอนนะนอนนะนอนเกับพี่ใบเมีว่าอยู่ดิไปใช้กับยูเฮือนยูซานเห็นแล้ว ลานนี่แหละวงลานนะกะถ้าหอนย้มเกี่ยวเข่ามิ่ฉีตเกี่ยวข่าอีกคนแล้วเนาะห่อน้ำเกี่ยวเข่าบุหงาเบิ้งหลังเราบ้างเบิ้งลานเลยแท้เนาะยังถึงเติบยู่เพื่อเกี่ยวเข่าหอดชิบมือผลจ้างเรปฏิเิดเนาะยังเกี่ยวอยู่นานเดี๋ยววายท่านนอนาะอนตรงเนาะ

เมื่อตาเบิ่งนนเมื่อตาเบิ่งินแล้วยันแล้วยันถึกแล้วเนาะใส่เอื่อยวะแล้วยันเอื่อยเห็ดซักตากะยันเมื่อตาเบิ่งเงินนอนนังเนาะนอนมาพีดไว้จะเกลียดเราบ่ไปคิวมาเอาคิวมาเออเด้อคิวเพื่อนมากระพุ้นไงจะไปทางไหนไม่พุ่งพุ่งกินกระปุ้งอันปุ้งตีวยังไม่ปุ้งอยู่ยแม่ดองกินกระปุ้งบ่ มีแซมสอดบ่าินลเดอเนาะลูเยทองไลยกินสักหน่อยพอมแหงชิมหน่อยนเดือแซมสอดในเถั่วมาหลายอย่างเยเต็มถวยีเมักเนาะมี้ยตายิากินแม่ถาเชื่ออยู่ว่าผมเอาเย่หงเลอเนบอน้องเชืเปิดห้พอนจนรไปเมื้อะพอันจีนไปเ ขมอาจยาแล้วมั้มีข้จี้กับพุ่นบอกเออเดืมนงแจ้งไปนู่นวะไปตลาดมเช้าน่ไปแปลงโทรศัพท์ละอโทรศัพท์ไปแปลงอาทิตย์เลยไปแปลงโทรศัพท์ละส่ง่บุพเพอันทีไรวันนีสองอาทิตย์บ่จะ่่ะน่บุพเพอไงเงินบุพเพไมชินตีคือเตเงินบุพเพอเงินบุพเพกสสมออยู่แล้วเนาะใครชินนอะดูชิกินอยู่บ่ชิ เหมือนว่าเงินบุพคค่ะโทรศัพท์เรชอโทรศัพท์มาตาอ่กตาหน่อยนี่อ้าอยู่ตังเก่งอดิบนอนอ่ะตาอ่ะอ้าวบอกแบบทำอ่ะเลยอยากนอนไม่ได้ไปได้ชวน้ปอยู่้ปก็ทต่นอนอานหน้าอยู่อ่ไปจเช้าก็เด้วเห็นเนาะเนาะมาเวยจะ้องเดีชิดอะตกงเต็นทข้างนี่ะรับ แม่เห็นได้แค่ว่าอยู่ได้เพิ่นเอาเห็นเพิ่นเอาแพศอะไรยี้ดิแมตเอวแล้วจีจางเอต้าเอิญจังนะนะเอิญอยู่ไห้รักบอกเพอยากเมื่อเลยอยากเมื่อเลยเอาบวงหน่อยก็ว่ายนอาว่าสาเมื่อเมื่อไปเมื่อก่อนไปเดี๋ยวแม่เมื่อมาดังแม่ดินน้ำน้องกันชักหน่อยกินน้ำลานกันลองเลยเนาะจุบคิบกันเด้อดังเด้อเอาไปไปเมื่อมา ไปแล้วจ้ะเกิไปเมื่อยเมื่อป่าแล้วี่น้องเลยฝนนองตื้นอนะัดประตูแห้งได้เลยไม่เอามือไม่ใช่หรอกพีเน้องเนาะมาหาลานพี่น้องเลยเนาะนี่ยังอย่งมาหลิดน้ำลานมาทางเฮือนใหญ่คือเก้าพี่น้องเลยสำหรับคลิปนีก้กอจบคลิปก่อนเด้อพี่น,าาน้องเด้อเนาะเอาเอาไปได้สบายดีเด้อ <c oughs>